พ่อพ่อแม่จ๋า หนูโดนดุเยอะมาก ว่าหนูใส่แว่น หนูจะเล่าให้ฟังนะคะว่าหนูนั่งเรียนเนี่ย หนูก็มองจริงๆ หนูไม่ได้นั่งด้านหลังนะคะ แต่ว่าหนูนั่งตรงกลางแถวกลางนะคะ แล้วก็มองจอไม่ชัดนะคะ ก็จดไม่ทันเพื่อนนะคะ ต้องลอกเพื่อนข้างๆ ก็เลยคุยให้ครูนิวฟังนะคะ ครูนิวก็เลยบอกว่าไปตัดแว่นเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวค่าสายตามันจะเพิ่มนะคะ สรุปไปวัดมาไปตัดมาก็สั้นนะคะ จริงๆ หนูลองใส่คอนแทคเลนส์แล้วนะคะ ใส่มาหลายงานแล้วด้วยจริง ๆนะคะ แล้วมันมีอาการเคืองนะคะ แล้วก็ปวดตาทุกครั้งเลยนะคะ หนูก็เลยจำเป็นว่า ก็อาจจะต้องใส่แว่นบ้าง เพื่อให้มองเห็นให้ชัดนะคะ ไม่งั้นหนูก็มองเพราะว่าไม่เห็นเลยนะคะ แล้วหนูก็โดนดุบ้างอะไรบ้างนะคะ ยังไงก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าแม่อย่าดุหนูเยอะนะจ๊ะ โอเคไหมจ๊ะ โอเค ส่งเสียงให้หนูหน่อยจ้า โอเค ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณ